ครูติ๊กกี้ขาช่วยด้วยค่ะ หนูอยากจะสร้างชีวิตใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตเก่าๆที่ย่ำแย่แบบนี้จังเลย จะทำอย่างไรดีคะ วันนี้ครูติ๊กกี้มีคำตอบให้ สำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่จะสร้างชีวิตใหม่ ลองนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ดูจากการสำรวจจากต่างประเทศ คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วสมองคนเรา คิด กี่เรื่องต่อวัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก 60,000 ถึง 80,000 เรื่องต่อวันนะคะ สังเกตนะ เมื่อคุณกำลังจะตื่นขึ้นมา ยังไม่ลืมตา คุณก็เริ่มคิดแล้ว โอ้ยเช้าอีกแล้ว วันนี้ฉันจะทำอย่างไรดี โอ้ยฉันจะกินอะไรดี จะซื้ออะไรกินดี เนี่ยค่ะ แค่ไม่กี่นาทีก็ปาไป 4-5 เรื่องแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเลยนะ ดังนั้น คุณสามารถที่จะกำหนดความคิดของคุณได้ค่ะ ลองนำ3เทคนิคไปใช้ดู เทคนิคที่1 ฝึกมี awareness คืออะไร การรู้ตัวเอง ฝึกให้รู้จักเท่าทันความคิดตัวเอง เมื่อคุณรู้จักความคิดของตัวเองแล้ว ว่าตอนนี้ คุณกำลังคิดเรื่องอะไร คิดเรื่องลบ คิดเรื่องบวก ให้มองเห็นความคิดของคุณเอง เมื่อคุณรู้ คุณจะได้แยกแยะมันออกค่ะ ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเริ่มจะทำให้เรารู้สึกคิดเรื่องลบๆแล้วนะ ฉันไม่ไปเป็นพวกมันแน่นอน มีไหมคะ ที่ใครรู้ว่ามันเรื่องไม่ดี มันคือก้อนขยะ มันคือกอง อึแล้วคุณยังจะเอานิ้วมือไปแหย่ ไม่มีใช่ไหมคะ เมื่อคุณแยกแยะมันออกแล้ว คุณก็ดึงตัวคุณออกมานะคะ เทคนิคที่2 การ delete delete คือการลบขยะ นะคะ ขยะที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีต นะคะ ขยะที่คุณหลายๆคนได้ยินมา จากข้างๆทางที่เขาโปรยที่เขาพูดออกมาจากปากของคนอื่น แล้วมันทำให้คุณไม่มีกำลังแรงใจ ที่จะก้าวเดินต่อไป ลบขยะนั้นมันทิ้ง แล้วคิดหาวิธีใหม่จะทำอย่างไรให้ชีวิตของคุณมีคุณค่าและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคที่3 ทำอย่างไร ให้คุณมีความสุข ทำอย่างไรให้คุณแฮปปี้ นะคะ คุณรู้ว่าคุณทำอย่างไรแล้วคุณมีความสุข หลายๆคนรอคิดที่จะมีความสุขหลังจากที่คุณสำเร็จแล้ว หลังจากที่คุณได้บ้านได้รถ ได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว แต่ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ ให้มองความสุข จากสิ่งเล็กๆนะคะ คุณเห็นหน้าคนที่คุณรัก คุณเห็นหน้าลูก คุณเห็นหน้าคนรัก คุณเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่ คุณได้ทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนร่วมงาน ทำให้คุณมีความสุขจากสิ่งเล็กๆ มองความสุขจากเรื่องเล็กๆ แล้วคุณจะมีพลังในการที่จะก้าวไปต่อ นำ3วิธีนี้ไปใช้ดู ครูติ๊กกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนชีวิตใหม่กับครูติ๊กกี้ เรามาเปลี่ยนชีวิตของคุณไปด้วยกันในคอร์สสั่งจิตชีวิตเปลี่ยน สิ้นเดือนนี้ครูรับแค่ 4 คนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ คนที่เข้ามาเรียนในคอร์สครูการันตีได้เลยว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแบบรวดเร็วแน่นอนนะคะ และใครที่เข้ามาในคอร์สนี้พิเศษค่ะครูติ๊กกี้มีภาพวาดประจำวันเกิดให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนะคะ จากปกติแล้วราคา 25,000 บาท ลดเหลืออยู่ที่ราคา 6,900 เท่านั้นนะคะ 4 คนสุดท้ายเท่านั้นเอง สิ้นเดือนนี้เจอกันในคอร์สค่ะ บ๊ายบาย